สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ติดตามຊ່ອງผม สอนยูทูบเบอร์ลาว เพิ่งทำช่องยูทูบใหม่ ฝากให้ทุกคนติดตาม คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ อันนี้ผมเองมาจาก สปป.ลาว นะครับ แต่ว่ามาอยู่เมืองไทยได้ประมาณ 6 เดือนแล้วครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้กำลังทำคลิปเปิดช่องใหม่นะครับทุกคน เรียนรู้จากการรายได้ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆ บอกว่าถ่ายคลิปทำช่องยูทูบ เพราะว่าถ้าผ่านกฎมันจะได้ตังค์นะครับทุกคน เลยลองทำดู ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ เพราะว่ามือใหม่ พูดคุยอะไรก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ พูดผิดพูดถูกหน่อยครับ ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับทุกคน เพราะว่ายังตัดคลิปไม่เป็นครับ เพราะว่าเราทำใหม่ครับ ทำไปเรื่อยๆ มือใหม่ ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ไม่สบายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นหวัดอยู่ครับทุกคน อย่าลืมฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ตอนนี้กำลังมีผู้ติดตามอยู่ 196 คนนะครับทุกคน ตอนนี้ เพราะว่าเพิ่งทำช่องใหม่ไม่เกินประมาณ 2 เดือนแล้วครับ 2 เดือนกว่าๆ นี่แหละครับทุกคน ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ค่อยไปถ่ายคลิปเท่าไหร่ ใครที่อยากดูคลิปผม กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป เพราะว่าตอนนี้ ยังไม่ได้ค่อยอัพคลิปลงนะครับ ฝากทุกคนติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องใหม่จากหนุ่ม สปป.ลาวนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะครับทุกคน ใครที่อยากฟังเพลงคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะร้องเพลงให้ฟัง ชอบเพลงอะไรคอมเมนต์บอกได้นะครับทุกคน พูดคุยกันได้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้มีจำนวนคนติดตามอยู่ 196 คนแล้วนะครับทุกคน อยากให้ถึง 5,000 คนเร็วๆ ครับ เพราะว่าจะได้ผ่านกฎช่องยูทูบ ช่องยูทูบต้องมีผู้ติดตาม 5,000 คน ยอดวิว ยอดรับชม 3 ล้านวิว ใครที่มีผู้ติดตามเร็ว คนรับชมเยอะ ก็จะได้ผ่านช่องยูทูบนะครับทุกคน เพราะว่ายูทูบต้องมีคนติดตาม ยอดวิวด้วย ถึงจะผ่านนะครับ ใครที่มีผู้ติดตามเยอะก็ผ่านเร็ว แต่เราไม่ได้ดังเหมือนคนอื่น เราต้องขยันทำคลิปไปเรื่อยๆ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ครับ กว่าจะถึงผู้ติดตาม 5,000 คน ผมว่าน่าจะใช้เวลาเยอะนะครับ น่าจะ 2-3 เดือน 4 เดือนกว่า ไม่ก็เป็นปีนู่น ถึงจะมีผู้ติดตาม ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงช่องยูทูบเท่าไหร่ มันจะมีช่องหนึ่งที่ผมโพสต์ลง แล้วมีคนเข้าไปดู และมีคนที่ชื่นชมชื่นชอบคอมเมนต์ บางทีเราก็พูดไม่ค่อยถูก ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับทุกคน จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมฝากติดตามผมด้วยนะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป บ๊ายบาย คอมเมนต์ได้นะครับทุกคน